โอเคครับผมกราบสวัสดีคนนะครับผมทุกท่านกันด้วยวันนี้อยู่กับผมเอง TheBrightch นะครับผมไม่ใช่ละTheBrightch นะครับผมพูดง่ายๆคือ TheBrightch นะครับผมก็วันนี้เราจะมาพูดตอนในคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมจะมาเล่น Bright โชว์นะครับผมไม่โชว์หรอกที่จริงอ่ะเล่นง่อยๆนะผม เอาน่าตื่นมาก็อย่างนี้แล้วนะครับผม เราเข้ามาดู rune ของเราก่อนนะครับผมอุ้ย rune มือสี่แล้ว ดูก่อนนะเราจะเอาอะไรดี critical งั้นผมขอเป็นเลขเหมือนเดิมแล้วกันเพราะว่ามัน ตีแล้วติดคริดีมากนะครับผม ไปเราไปเล่นในปกติดีกว่าครับผม เรื่องนี้ผมไม่อยากจะขึ้นแรงเท่าไหร่นะผม โลกความดันประดำ โลกขี้เกียจนะครับผม โลกขี้เกียจขึ้นแรงนะผม ช่วงนี้ฝนดาวตกเยอะนะผมแต่ดูแลตัวเองก็ด้วยนะผมระวังหัวไหม้กันนะผม วันนี้ผมเปลี่ยนเลนกันดีกว่า มาผมเปลี่ยนเลนเอง วันนี้เราก็มาอยู่กับคนหล่อเหมือนเดิมนะครับผมคนไบร์ทนะครับผม <laughs> ผมควรเรียกหยุดผมควรต้องเรียกว่าไบร์ทคนหล่อดีใช่ไหม โอเคนะครับผมไบรท์จะเป็นตัวที่ไม่สามารถจะสู้กับใครได้ในต้นเกมเลยนะครับผม หยุดเล่นดีกว่าเดี๋ยวไอ้เขาเวียนหัว สู้ไปเดี๋ยวอาเจียนนะครับผม ไบรท์ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่โกงมากนะครับผมแต่ว่าตอนนี้โดน nerf เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตั้งแต่ตอนที่มันเข้ามาปุ๊บผ่านไม่2-3 เดือนครับผมโดน nerf แล้ว nerf หนักด้วยนะครับผม คือไบรท์ผมง่อยไปเลย ช่างเถอะครับผม คนง่อยก็อย่างนี้นะครับผม <coughs> เรามาเล่น RV กันดีกว่ามาเข้าเรื่อง RV กันต่อดีกว่านะครับผม มาวันนี้เรามาเล่น Bright Fighter นะครับผม Bright of Flame นั่นเองนะครับผม Bright of Flame ถามว่าเล่นได้เปล่าเล่นได้นะครับผมแต่ว่ามันก็เล่นยากนิดนึงเพราะว่าโดน fighter ตัวอื่นกดนะครับผม ไบรท์แกก็กดได้นะครับผมแต่ พอข้าเขาจะมาลุมกระทืบไบรท์หรือเปล่านะครับผม มาเราไป ผมถูกเลนไหมเนี่ยน่าจะถูกมั้ง ถูกครับผมถูกเลน แม่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมทำถูกเลนเลยนะ <laughs> ผมจำไม่ได้ว่าเล่น off ต้องไปเลนอะไรนะผม เพราะว่า patch มันปรับอะไรไงก็ไม่รู้นะผมจำไม่ได้ ชินเอาละกันต้องจำไว้นะครับผม จำจนชินนะผม อุ้ยเราเจอไวโอ เราไม่เล่นนะครับผมไบรท์สู้ไม่ได้นะ ถ้าจะเป็นอย่างนี้ไบรท์แคร์สู้ไม่ได้นะครับผม ให้แบบ รักษาระยะห่างมานะครับผม โอ้โหคีไวโอนี่มัน ตายครับผม กระโดนสดเลยสิครับ <laughs> กระโดนสดเลยสิครับ เพจรอด้วยกำลังตามไป ช่วยเพลงเขาฝากไว้หน่อยนะผม แล้วเดินกลับมาเรียนตัวเอง ไว้โดนไวโอกด ง่อยเลยนะครับผมเมื่อกี้แตกเลยนะผม แต่ก็ได้โอมามา1คิวนะครับผม อุ้ยแรงเนาะ ตอนนี้ฟินิกฟาร์มนะผม แรงนะท้ายเกมมาฟินิกอะ แรงนะครับผม เราก็ป่าไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ใช่เราต้องฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆพอดีผมเล่นแต่ไบรท์ป่านะครับผม ไม่ค่อยได้หยิบไบออเลนเท่าไหร่นะผม ก็ส่วนมากจะเอาไบไป carry กันนะครับผมแต่ผมเอาไบไป fighter นะแบบ offlane นะครับผม มาผมขอ ฟาร์มให้ได้ ulti ก่อนนะครับผม ได้แล้ว บันเทิงแล้วทีนี้ อมตะ3 วิไม่มีผลหยอกหยอกมีผลครับผม ก็ถือว่ายื้อ team fight นะผม ไบนี่เป็นตัวที่ยื้อเท้าก็ได้มากที่สุดนะผม คือแบบ ulti 3 วินาทีให้เพื่อนพารอแล้วครับผม คือเวลาเพื่อนไป fight กันไอเวลาไบโดนลุมนะผมไบก็ ulti 3 วินาที คือเพื่อนถ้าสมมติว่าเพื่อนเขาอยู่ตรงนั้นครับผมก็วิ่งมาครับผมมาช่วยไบแต่ไบตัวแตกไปแล้วนะผม ก็ถือว่าช่วยไม่ทันแต่ก็ได้ kill นะผม ไม่ฝั่งเราก็โดนแตกหมดเลยนะผม นี่เป็นความคิดส่วนตัวนะผมไม่ใช่ความมันถ้าคนไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์ก็ได้นะคอมเมนต์ก็ใต้คลิปเลยนะผม โอเค มาฟาร์มต่อไม่ใช่มาเคลียร์ creep ต่อ ผมพูดชอบแบบฟาร์มต่อโอเค creep แล้วกัน ผมมาเอา red เขาแล้วกันนะเขามา เวท red เขา ไม่ให้ฟินิกเกิดนะผม คือทำให้เขาจนนั่นแหละ ตัด buff เขาได้แล้วนะผม เวทเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ฟาร์มต่อครับผม ตอนนี้ผมจะได้ครีแล้วนะ สลับเลนแล้วเหรอ ไม่บอกไม่กล่าวกันเลย สรุปใครซับเนี่ยอ๋อแอนเน็ตแวร์ทำไมไม่ลงล่างอ่ะ วายลงล่างอีกก็ได้ บายพยายามเก็บสแต็กนะผม ลงไปไฟล่างก่อนนะผม แตกครับผม โดน ทำไมตายด้วยนะครับเมื่อกี้ มาไฟล่างเลยนะ ติดตัดไปนะไมโอเมื่อกี้ ถึงไบรท์นะครับจะเป็นตัวที่แบบโดนซีซีเยอะไม่ได้นะครับผม เยอะไม่ได้นะครับผมไบรท์จะเล่นไม่ได้ถ้ามีรักยังพอเล่นได้นะครับผมแต่ถ้าไม่มีก็ แพ้ แตกนะ จบแล้ว โทษครับเมื่อกี้ตีป้อมอยู่ โอ้ยโอ้ได้หมดนะเมื่อกี้นี้ มามังกรหน่อยแล้วกัน บายบาย skill 2นะครับจะตีเร็วขึ้นนะ ตีเร็วขึ้นแล้วเด้งเลือดด้วยผมไม่แน่ใจว่าเด้งเลือดหรือเปล่านะแป๊บนึงขอลองดูกัน ลองกับคีปแล้วกันนะครับผม น่าจะตีต้องตีกับศัตรูนะผมไม่แน่ใจ ผมก็ไม่ได้สังเกตนะผม ติดสัญลักษณ์ไปนะผม ไม่แน่ใจนะ ตีสัญลักษณ์อีกแล้วนะครับผม สัญลักษณ์ ของ skin AC 2021 นะครับผม เช็คพุ่งไม่ดีดีครับผม ผมอยากได้ buff ฟ้ามากเลยอะมี buff ฟ้าให้ผมไหม เหมือนเขารู้ทันนะผมว่าผมมา ซีเดอร์สติงมาแล้วนะผม ซีสติง เอาเถอะครับผมผมเรียกไงก็เรียกเถอะ อยู่ได้โอ้ my god เฮ้ยผมไม่มันไม่มี buff ฟ้าให้ผมเลยเหรอ ไม่ตายด้วย คลิกรัวๆเลยนะผม มี buff ฟ้าให้ฉันไหมเพน <coughs> ขอเหอะ buff ฟ้านะขอเหอะ ขอบคุณมากครับ buff ฟ้า ได้เกิดให้ผมมากระทืบ อ๋อในที่สุดก็ได้ buff ฟ้าแล้วว้าว ดีใจกว่าลุงเขาออกอีกอะ ผมขอโทษนะครับไม่มีอะไรครับผมทุกคนไม่ได้ยินหรอก แหมทุกคนไม่ได้ยินหรอกครับผม มันก็เป็นแค่ คนอาจจะหูฝาดเองก็ได้นะทุกคน เจ็บนะผมเจ็บหนักเจ็บหนัก โอ้ยเจ็บมาเฮ้ย เจ็บนะ พอข้าก็เจ็บนะครับผมไบรท์เริ่มเกิดแล้ว นี่ขนาดมูลายังไม่มานะเนี่ย ดาบแดงด้วยนะครับผมมันจะเป็นอะไรขนาดไหนเนี่ย ต้องรอธนูฟ้ามานะผมไบรท์ได้ยิ้มเลยนะผม <laughs> โอ้ย ไบรท์ยิ้มเลยนะผม ธนูฟ้ามาไบรท์ยิ้มเลยนะผม ไบรท์รู้สึกสะใจกับไบรท์รู้สึกถูกใจกับสิ่งนี้ กตีป้อมพยายามเลย ผมขออนุญาตไปเก็บกระรอกแถวนี้ก่อนนะครับผม เมื่อกี้เอาบัฟแดงหน่อยนะ เกียร์คีปก่อนเด้งเลือดนะผมน่าจะเด้งเลือด เมื่อกี้ skill 2ดูนะมูล่ามาแล้วนะผมได้เวลามันแล้วสิ คีถือว่าได้อยู่นะครับผม มาเซอร์ไพรส์ถึงที่เลยเหรอครับ มาเซอร์ไพรส์ถึงที่เลยเหรอครับ โดนล้านหมดเลย <laughs> ติดช่วยทำให้ติดสัญลักษณ์แล้ว ไม่เป็นไรถึงจะไม่แบกก็เอาสุดแล้วกัน โอ้ยโดนป้อมยิงเอง มันเกือบหมดแล้ว โอ้ my god เพลงกู <laughs> เพลงผมเกือบแตกนะเมื่อกี้ เรียบร้อยครับผม <coughs> ใบเต้น เห็นใบเต้น <laughs> พี่เขาเพิ่งตื่น <laughs> นอนดึกสินะครับ อ้าวผม MVP ได้เลยครับเนี่ย My God โอเค เอาเกมเดียวไปก่อนนะครับผม คลิปนี้ไม่ต้องตัดอะไรมากครับผมฟังผมพากเอาแล้วกัน โอเค ตานี้ก็ ไม่ มันก็ไม่ค่อยจะต่างกันเท่าไหร่นะครับผม โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม เสียงวันนี้ขอไม่หล่อแล้วกันนะครับผมไบรท์อันดับ 10 ขออนุญาตอัญเชิญตัวเองใบบ่อนะครับผม เจอกันครับผม